ให้แอดมินนะ
โดนต้องเรียกแอดมิน
แอดมินบอกเฮียอะไรของพวกมึงกันวะเนี่ย
อาจมีทุนอีกวะ
ที่นี้เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขาด
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะดรอปพื้นละติด
ทำไมค้าง
ไปแล้วจ้า ไปเอ้ยไปล่อปลาใหญ่โอ้ยโหตัวก็ใหญ่เลย
เฮ้ย รอปลาใหญ่
เชี่ยตัวก็ใหญ่เลย
เฮ้ย
นั่นสิ
ปลาอะไรอ่ะหน้าชาติอ่ะ
ไอ้เหี้ยชาติไอ้เหี้ยชาติแม่งดำมาขึ้นมา
ตัวเล็กตัวเล็กไม่มีแรงเลยปลา
เฮ้ยนู่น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 หอยแปงหอยแปง
น้ำหนักน้อย
ไหนเออไอแป่งก็ใหญ่จริงเนี่ยทูน่าไอที่แป่งได้อ่ะ
เออเออ
อ้าวขาดอะ
เอาได้ทูน่าแล้วเหรอโอ้ย
ทำไงอะ ทำไงอะ
2.4ว่ะ
ขาดก็ขาดเดี๋ยวจ้า
คุยเอ้ยลงไปว่ายน้ำไอ้ชาติเดียว
เฮ้ยของกูแม่งไม่มาสักทีว่ะไอ้เหี้ยไปไกลเรื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ยปลาใหญ่เหรอบุ๊
ไอ้แป่งมึงไม่ถอดอะไรเลยระวังจมวะน่ะ
เออ
ไม่มึงต้องสาวด้วยเว้ยสาวให้มันแดงแล้วก็ปรับให้ฟ้าขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
เหรอ เออว่ะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
แต่อย่าให้แดงนานเพราะแดงนานมันจะขาดแดงได้แป๊บแป๊บ
เอ้ย
ขาดเรียบร้อย ควยแม่งยากเกินไอ้เหี้ยตัวใหญ่เนี่ย
นี่ไงปลาเดี๋ยวกูไล่ปลามาให้
ใส่ไปทั้งชิ้นเลยไม่ได้เหรอวะเฮีย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไล่ปลาให้แป๊บนึง
อุ้ยนั่นไงฝูงปลาเหี้ย
เออ
เออไล่มาทางนี้ไล่มาทางนี้เรียบร้อยสองคนโดนงาบไปเลย
กูกลัวไอ้เหี้ยกูกลัวฉลามไอ้สัตว์
เฮ้ยกูอยากลองลงไปฆ่าฉลามว่ะ
โอ้ขาดไอ้เหี้ย
กูเปลี่ยนชุดกันนะ อาจจะฝากชุดใส่ตัวนะ
จะหมดแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยกระเป๋าไม่มีเก็บแล้วอะกระเป๋ากระเป๋าสุดชิค
ไล่มาไล่มาไล่มา
กูจะลงไปฆ่าฉลามหน่อยจะลองหน่อย ไอชาติอยู่ใต้น้ำแล้วนี่
ไงลอยแล้ว
ใช่
<coughs> มาเดี๋ยวกูวางชุดไว้นี่
มากูถอดชุดแล้ว
กูจะพกไปแค่มีด
พร้อมลงแล้ว
ทำไมมัน ทำไมมันไม่ลอยแล้ววะ
มากูพร้อมลง
แล้วขึ้นตรงไหนอะ
เนี่ยขึ้นริมริมริมเนี่ย
ขึ้นตรงนี้ด้านในนี้ด้านในนี้ด้านหลังปั๊มเนี่ย
ขึ้นตรงนี้ก็ได้นั่นแล้วก็มึงกระโดดขึ้นเลย
เอ้าเหยื่อไปไหนหมดวะเอ้ยไม่ใช่เอทุ่นอะ
อ๋อ
อ่ะ
เปลืองที่ผ่านเลยเฮีย
เอ้าเฮียเอ้ยมัวแต่มอง เอาเหี้ยโดดไปอีกกู
<laughs>
มึงไปล่อยหลามไปดิ
เออไปไกลกว่านั้นไกลกว่านั้น
เออไปดิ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 อาม อามมึงใส่เกงในด้วยเดี๋ยวช่องกูบินไอ้สัตว์ มึงใส่เกงในก่อนเดี๋ยวกูบิน
<laughs> เสียดายชุดได้อัดเดี๋ยวหาย ควยต้องมีแว่น snorkel ว่ะสั่งมาได้เหรอวะ
ไม่ต้องป่ะไอ้เหี้ยปกติลงไปมันก็ได้อยู่แล้วปะ
ดูดิ
โอ้โห โอ้โหมีคนไปชิลอยู่กลางสะพานคนเดียวเลยว่ะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ต้องตรงนี้เว้ย
กูว่ายหาฉลามเลยเนี่ย
มันมีปะ เอ๊ะ
เออว่ะ
ดูชาติดิ
จริงๆน่าฆ่าแม่งนะ ฉลามเนี่ย
นั่งดูนั่งดู
ยิงได้เว้ยฉลามมาบอกว่าถ้าวิธีล่า
เฮ้ยมีไอชาติมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วจ้าไอ้จ้าใจมือ
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ร้อย
ฟันดิฟัน ถ้ากูช่วยแล้ว
กูยิงให้เอาไหม
มัน
ฆ่า
เออมึง
มาหากู
ฉลาม
ล่อมาอย่างนี้ล่อมาอย่างนี้เดี๋ยวยิงให้
เปล่าวะ
เออฆ่าแม่งดิ
ไอ้เหี้ยอยู่ในน้ำมันฟันไม่ได้ชิบหายแล้วกลับก่อน
เออแล้วแอดมินฟันยังไงวะ
ชาติเร็ว ชาติมาเร็วชาติมาเร็ว
เฮ้ยชาติล่อมาริมล่อมาริมไอ้เหี้ยเอาแม่งเอาแม่ง
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
ล่ออยู่เนี่ย
อยู่ไหนอะ
เอามีดปามีดปา
อยู่ไหนวะ
ไหนไหนเอ้ยมันมานี่ไงนี่นี่
นู่นนู่นนู่น
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเร็ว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 ไปไวมาไวมาไวมา
เฮ้ยกูเอาปืนกูไปเอาสั่งปืนก่อนแล้วสิ
ไม่ข้างบนมีคนช่วยยิงอยู่
อยู่ไหนวะ
เฮียแบ่งนะเฮียแบ่ง
เฮ้ยนี่ไงขวากูขวากู
มาแล้วไอ้แบ่งไล่มึงแล้วไอ้แบ่งไล่มึงแล้ว
เนี่ย หลอนจัด เหี้ยทนไม่ไหววะ
ไอ้มาจริงมาจริง
มาแล้วมาแล้วโอ้ยชาติมาเข้าชาติ
ก็ยัง
เฮ้ยมาหากูมันมาหากูมันมาหากูมันมาหากู
มันหายแปลก
เฮ้ยตายเหรอ
ตายปะวะตายปะวะ
ตายปะวะ
ตายตายตาย
ดูดิดูดิดูดิ
ตาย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 
ตายตาย
ไปไปเร็วไปดู
ตาย
เอ้ยเอาเนื้อ
ไปดูไปดู
เฮ้ย
เนื้อ
ไอ้เหี้ยฆ่าฉลามแล้วเว้ย
ไม่แต่เนื้อมันไม่มีเว้ยมันยังไม่ได้อัพมา
แล้วกลับยังไงวะเนี่ย
อ๋อ
จับอะไรทำอะไรไม่ได้เว้ย
ไม่
โถ่เอ้ย
ฆ่าได้ก็ดีใจแล้ว
กระจอกว่ะ
ถ่ายรูปไว้ว่าฆ่าแล้ว
เฮ้ย
กระจอก
ถ่ายรูป
นี่ก็ไปดู
ว่ะ
เห็นปะเออไปถ่ายรูปไว้ดิ
เฮ้ยนี่เฮ้ยเดี๋ยวกูสั่งเรือไปดูสมบัติใต้สมบัติข้างใต้ปะ
เอาแล้วงานยาวแล้วงานยาวแล้วมึง
อยากรู้ข้างใต้แม่งมีสมบัติที่อะไร หวยแล้วฟันยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไป
เอตัวเบลเลอร์
เนี่ยไออาร์มมึงไปใส่เกงในก่อนไอสัตว์
เหี้ยหัวไอ้เหี้ยอย่างฮาวดู เหมือนหมี หมีว่ายน้ำอยู่
ไอ้เหี้ยแล้วใส่ night vision มาด้วยนะไอ้สัตว์
เออว่ะแล้วในน้ำมันฟันยังไงวะ
เออ
แอดมินอะ เออไม่งฟันฉับเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยส่ง fishing club เลย
โอ้ยอาร์ม
ได้เลยครับ
แอดมินเปล่า
ตัวใหญ่สุดๆหนึ่งตัน
ไอเฮียว่ายมาตูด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 งอนใจเฮียตัวไออาร์มอะ
ลงไปถ่าย ไปไหนแล้ววะ ฉลามหายวะ ปากพักเห็นอีกตัวหนึ่งนึกว่าศพ ว่ายไปเข้าปากเลย
เออถ่ายรูปส่งเลย
หายไปแล้วอะ
ถ่ายใหญ่เลยครับ
โคตรชาวประมงเลยเหี้ย
หายไปแล้วว่ะไอ้เหี้ย
อืม
โอ้ยมาไม่ทัน
เหี้ยลืมใส่เบ็ด
หมีว่ายน้ำเหี้ย
เดี๋ยวถอดชุดกัน
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่แม่งขาดตลอดเลยว่ะยากยากยากจริง
อืมเรื่องมึง
วางทุ่นไว้ให้หน่อยดิ
ไหนอะอ่ะอ่ะมึงอยู่ไหนติด
หายแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดินไ
อ่ะเดี๋ยวกูวางไว้เนี่ยนะ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
อะไรกะ
อะไร
หายแล้วพอลงนะพอลงไปที่พื้นปุ๊บไม่ขึ้นไม่ได้เลยจ้า
จม ดูดสายดูดเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยดูด
ดูดไปเลยนะมาดูดิ
บูบูแท็กซี่ B4 แท็กซี่ B4 ทันเปล่า
ดูดิดูดิไปขึ้นแล้ว
B4
เหี้ย
ขึ้นแล้ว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 
แท็กซี่
เรียบร้อยเดี๋ยวกูพาไปดู
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไหนอ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วกำลังขึ้นกำลังขึ้น
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ไอ้เหี้ยจะหายใจไม่ออกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูจะว่ายไปช่วยยี่อามไม่ได้ไอ้สัตว์ยี่อามแม่งไม่ใส่เกงใน
ยังไงกูมาอยู่กูมาอยู่
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
แต่มันจะช่วยไอ้อามึงเก็บดาบเก็บดาบเก็บดาบ
เป็นยังไง
เก็บไงวะ
เก็บดาบก็กดเลขดิ
กดเลขไง
เออ
ขึ้นแล้วน่ะ
ร้อย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยปวดเยี่ยวว่ะ
พลังหมดไอ้เหี้ยพลังหมด
มันถือดาบไว้ไม่ได้ถือดาบแล้วมันจม
ขอเยี่ยวกันเดี๋ยวกูเยี่ยวกัน
โผล่แล้วโอเค
ไอ้เหี้ยเยี่ยวริมทะเลสัตว์นึกถึงชะอำเลยว่ะ
โอ้ปอดแดงปัด
เออ
เมื่อไหร่ไปอะแปง
ดู ไอ้ ปวดโควิดกันไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแปงเยี่ยวนู่นอีก
เยี่ยวในน้ำบริโภคอีกแฝง หน้าฟาดจริง
ไปเปล่ากรุสมบัติทะเลเดี๋ยวกูสั่งเรือให้
เอาละไปดิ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 
ที่ไหนวะ
เฮ้ย
อยู่ตรง
โอ๊ย
แถวนี้มีเหรอ
ต้องออกไปพ้นทะเลตรงนั้นไง
เฮ้ยแต่กูขึ้นไม่ได้ว่ะ
อือหือ
ไหนๆก็ไหนๆก็มา
เออไหนๆก็ไหนแล้วปะ
ฟาร์ม A4 แม่งเลยเนี่ย
กี่คนเอ้ยเรือกี่ลำ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ว่ะ
ต้องเรือสองลำ
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
สองลำเดี๋ยวกูสั่งให้ลำหนึ่งก็ได้มากูมีตังค์อยู่
มากูสั่งให้ลำหนึ่ง
เฮ้ย
งานยาว
เฮ้ยมึงดูเดี๋ยวกูกระโดดน้ำเดี๋ยวมึงดู
เรืออยู่ไหนไหนวะ
ปลาใครเนี่ยโอ้
เอาละ
เรืออยู่ตรงนี้
ไอ้แบบไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ที่เป็นแพยางเนี่ยไอ้เรือ
ติด
เออ
ยาง
ดูติดดูติด
นั่นแหละ
โอ้ยขาดเฮีย
ดูติด ติดดูติด
ฮะ
โดดน้ำ
โอ้ยเฮียขาด
สั่งแล้วนะ
เฮ้ย
ไอ้เฮียจะขึ้นอยู่แล้ว
มาแล้วหนึ่งลำ
ไหนอะไหนอะไหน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 
จะคว่ำไหมวะเนี่ย
เออ
ต้องสั่งน้ำมันด้วยวะ
ไม่นะ
ไม่ต้องน้ำมันมันเต็มมานี่ไงน้ำมัน
มันอยู่ในรถไอ้
ถังไม่ตอนขับออกไปแล้ว
ไม่ก็หมดก็ค่อยสั่งไง
มาแล้ว
ไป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 
สักพักลงลงหมดในนี่ แก๊งสัตว์ป่า
เฮ้ยของกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเจอละเจอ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 ละ
ไงมาแล้วหนึ่งล
วู้
อ่ะแล้วเบ็ดตรงนี้กูไปไหนวะเนี่ย
<coughs> เก็บ อันนี้คือเจ้าของวางไว้นี่กันเหรอ
ไม่ได้ให้ติดฝ่ายติดไว้ไอ้ติดมันคง ชิวตกปลาอยู่อะ
ฮะ ไปด้วยก็เนี่ยใส่ไป
โอเคไป
ไม่
ในเรือดิ
ไปดิไปดิไปไปดิ
ติ๊ดมันนัดแฟนไว้เปล่า
เลขล้ำเลขล้ำอยู่ไหน
เฮ้ยต้องสั่งปะ
ำยังไม่มายังไม่มา
อ่ะเดี๋ยวกูสั่งเดี๋ยวก็สั่ง อ๋อชาสั่งฮะ
กูสั่งแล้วกูสั่งแล้ว
สั่งแล้วใช่ปะ
แม่งน่าจะมีเรือรบเนาะแบบไปยิงนั่นแหละ
ว่า
โอ้โหโอ้โห
งั้นไอ้แต่ปืนพวกมึงมีแล้วเนาะเดี๋ยวกูเป็นตัวล่อให้ไอ้ที่เราของ
ไม่มี
กูไม่มีนะปืนอ่ะ
กูไม่มีเลย
อ๋อ ต้องถือกระเป๋าคนนึงอ่ะ เนี่ยเดินมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ถือยังไงอะบุ๊
เรือมันได้ไม่ใช่เหรอเรือมันใส่ของได้เอ้ยจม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 
โอ้ยจมจมจมเพื่อนเพื่อนหนัก
จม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 เฮียจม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 เฮีย
จม
เฮ้ยทำตัวเบาไว้จริง
ไหนกูจมไหมเนี่ย ไม่จมเว้ย
กูเพิ่มอีกลำไหม
นั่น
เฮ้ยกูว่า
อ๋อที่กูว่าใส่
กระจายกระจายนี่ไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
จมจมจม
จมจม
ใส่เกราะไม่ได้เว้ย
ฮะ
ต้องใช่ต้องเอาของไปน้อย
ถ้างั้นเดี๋ยวกูอ่ะเดี๋ยวกูสั่งเรือเดี๋ยวกูสั่งเรือเดี๋ยวกูสั่ง
ต้อง
ๆโอ้โหเรือเรือออกบานเลยวันนี้
ไอ้ <laughs> เดี๋ยวกูต้องหันหน้าออกทะเลปะเวลากูสั่งอ่ะ
ไม่ถ้างั้นต้องเอาไปคนแบบคู่เหรอลำละสองคนไหวไหม
เรามาสองคนดีกว่ากำลังสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไหนลองดิไหนลองดิไหนลองลองก่อน
เอ้ย <coughs>
จมไหม
ไม่จมไม่จม
กระเป๋าลงไปในน้ำแล้ววะเก็บไว้หน่อยดิ
ไหนอยู่ไหนอะ
เก็บไว้ไม่ได้
ไหนวะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นนะเออ
อุ้ย
ตรงกูเหรอ
จานเอกไว้ผลักกูเกือบตก
เออ
ไม่ไม่เดี๋ยว
น้ำเลย
แป๊บนึง
แล้วถ้ากูจะสั่งเรือกูต้องหันหน้าออกทะเลปะ
เฮ้ยกระเป๋าหายเฮ้ยกระเป๋าตกเอาอยู่นี่
ไม่ตอบ
ตกได้ไงวะ
ไม่
เปล่าตกไป
เก็บได้ปะ
ฮะ
โอ้เก็บ
ในเรือ
เก็บโดเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ
อะไรอะ
ไม่ตอบกูด้วย
เก็บเก็บได้เพื่อน
อะไรวะ
กูจะสั่งเรือกูต้องหันหน้าออกทะเลปะ
เก็บเก็บแล้วจม
ก็คงต้องหันนะเพื่อน
กระเป๋ามึงหนักเหรอ
หนักขี้เหี้ยกูบอกเลย
โอ้โหเก็บได้เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอากระเป๋ากูเก็บก่อน
โอ้5,000เลยเหรอวะ นี่สัตว์เรือแพได้ไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ไหนวะ
เออเฮีย5,000เลยว่ะสัตว์ยังโหดอ่ะ
มาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออเอาใส่เรือไปดิก็ใส่เรือไปดิ
อ๋อโอเคโอเค
ได้ปะ
เอากระเป๋าใส่เรือดิจะได้ไม่หนัก
เออ
เย็ดเค
ใส่เรือไว้อะ
ไอไอ ไออาขยับมาใกล้ๆดีกว่าจะได้ใส่ง่าย
5,000 ไม่มีตังค์ว่ะเพื่อน
เฮ้ยมันเต็มแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวกูสั่งให้อีกลำนึงวะ
เอ้ยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวกูสั่งเดี๋ยวกูสั่งเดี๋ยวกูสั่ง
ขาดกี่ลำเดี๋ยวสั่งให้
ใส่แล้วใส่แล้วเอกใส่เรือเรียบร้อย
โอเค
เราต้องใช้กี่ลำ
สาม
พวกลำละสองคนไหม
ก็ลำละสองคนอ่ะต้องใช้กี่ลำสามสามลำ
เออ นั่นไงก็อีกคู่นึงน่ะคู่ชาติกับแปงอ่ะ
อืมเดี๋ยวกูสั่งให้
เออ เออ
หรือมึงจะ
ต้องหันหน้าออกทะเลปะ
เอา ศพอีอ้วนไปด้วยก็ได้นะ
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็โยนลงทะเลไปเองอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูเห็นม้าหัวแดง
ทำไมกูหันหลังวะไอ้เหี้ย
กูเห็นม้าหัวแดง
เรือลำนี้มันหันหลังเอก
อะเหรอ
เออ
เออ
อย่าเพิ่งออกนะ
เนี่ย enter ไม่ได้วะ
มา
อ๋อแต่เรือนี้น้ำมันหมดมันพายได้ฮะ
พายได้พายได้ กูพายมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
งีกอะ
นี่คือ
ไอ้เหี้ยกูเสือกอัพไอ้
มาแล้วมาแล้วแฝง
นี่มา
นี่คือเราเอาสั่งเรือแล้วก็เหมือนเอา5,000 บาททิ้งไป
เราไป
กับสายลมเลยอะ
เออ เราไปล่าสมบัติใต้ทะเลใต้ท้องทะเล
ก็ล็อกไว้ดิ
เอ้ยมาแล้ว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 ไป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 
ล็อกแล้วจอดไว้นี่แหละเดี๋ยวเรามาใหม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวกูอยู่กับไอ้อาร์มเหรอเนี่ย
บัก
กูเปลี่ยนลำได้ปะ
โอ้โห
ใช่แล้วดิ
ดูแววแล้วกูว่าลำไปแปลงที่จมว่ะ
จริงปะ
เอาของออกเอาของใส่เรือไว้ก่อนดิของใส่เรือไว้ก่อน
ไอ้แบงค์มึงเอาของใส่เรือก่อน
จะกดอะไรอะ
กดแท็บนะ
ก็กดแท็บอะ
แล้วอ๋อโอเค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 
กดอะไรกดอะไรเอาของขึ้นนะไอ้ยกด alternate อะไร
อืมทิ้งทิ้งลงแม่น้ำแม่งเลยสัตว์
อะไรวะ ชิปซีชิป
เรา
อ๋อ
ซี
เอา
ชิปซี
อาวุธเก็บก่อนนี่เหี้ย
ไป
วันนี้คลายเครียดจากการฟาร์มจริงๆยอด
เฮ้ยเดี๋ยวมา
ไปไหนเนี่ยเป้าหมายไปไหน
ไป
ไปตรงเริ่ม
เฮ้ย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 
เลาะซ้าย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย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 
เลาะซ้ายไปเรื่อยเลาะซ้ายไปเรื่อยลงไป
เรียบร้อยจบ
มึงไปอยู่ด้านหน้าไปอยู่ด้านหน้าชาติ
ข้างล่าง
เดี๋ยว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 
อ่ะเดี๋ยวอ่ะดิ
ตรงไหนนาด
กู
อ่ะอ่ะดิอ่ะ
เดี๋ยว กระเป๋ากูมัน
ในรอบ 1 เดือนเลยนะเว้ยที่เอกลงเรือ
เหี้ยกลัวสัสๆกูบอกเลยเหี้ย ตายทุกรอบ
เลาะซ้ายไปเรื่อย
เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
เอาของเอาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เลยเอากระเป๋าใส่เลยเออกระเป๋าใส่เลย
กูเอาของใส่ก่อน
อาชากระเป๋าใส่เรือนะ
บุ๊ มึงต้องสั่งหมวกกัปตันมาใส่เฮีย
คืออะไรวะบอกกัปตัน
มีหมวกกัปตันแล้วนะ
แจ็คสเปโร่อะ
ไป ไปแปลก
เฮ้ยมึงจะชนกูดิเฮียใครชนกูน่ะ
ไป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 
โอ
เดี๋ยวนี่ไปไหนเนี่ย
้ไม่รู้
ตามตาม
ไปสร้างเรือไปสร้างเรือ
ตามตามคุณลิงไปตามคุณลิงไป
อ่าตามคุณลิงอะ
มึงยังไม่เคยออกทะเลใหญ่กันเลยนี่หว่า
ไม่เคย
ยัง
โอ้ยอยาก
ไม่เคย
ออกเลยโคตรสวย
เอ้ยตรงนี้ที่มันมาสร้างบ้านอยู่นี่หว่า
ขออย่างเดียวอย่ามายิงพวกกูก็พอ
ถือปืนกันไว้คนละบอกเลย
ถือไม่ได้
เนี่ยครับ
เออว่ายิงปืนในเรือได้ป่าวะอยากรู้ว่ะ
ได้ต้องกด ได้กดได้
กูกดแล้วไม่ได้
ไม่มึงต้องกดให้มายืนข้างนอกก่อนนะ
อ๋อยืนเหมือนไม่ได้นั่งอะนะ
เฮ้ยมีคนสร้างบ้านซ้ายมือ
อย่าอย่าอย่าไอ้อย่าเชื่อกู
เฮ้ยมันมีคนสร้างบ้านอยู่ซ้ายมือเว้ย
อย่าเลย
นู่นน่ะเห็นปะมีคนสร้างบ้านซ้ายมือ
ไอ้เหี้ยชุดเหี้ยติ๊ดไม่เหมือนวันพีซอ่ะไอ้เหี้ย
เห็นเห็นเห็น
เออ เหมือนกำลังสร้างป่ะ
เออ
อืม
หรือว่าโดนบึ้มไปแล้ว
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยเหมือนเจอเรืออีกลำนึงว่ะ
ไม่ใช่ทุ่นไอ้นี่ เฮ้ยแพ้ว่ะแพ้ว่ะ
นั่นนะ
เฮ้ยไปดูดิไปดูดิไปดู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 
ซ้ายซ้ายดิ
ไอ้เหี้ยบ้านคนไอ้สัตว์หนีหนีหนีคนจอดเรือไว้
บ้าใครจะจอดไกลขนาดนี้
เฮ้ย
นั่นน่ะ
มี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 
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวะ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 
โจรสลัดเว้ยเราเป็นโจรสลัดเว้ยมีเรือว่ะ
แวะแวะ
เออว่ะเรือยาง
เฮ้ยแจ๋ว
เอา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 ล็อกหรือเปล่าล็อกหรือเปล่า
ล็อกเปล่าล็อกเปล่า ไม่ล็อกเอาเลย
เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 
มึงกดได้เลยนะติ๊ดมึงกดขึ้นเรือได้เลยตรงเนี้ย
เออกูรู้ใจเย็นเพื่อน
อ่าเดี๋ยว กูเองมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกระโดดไปดูดิไปดูไปดูไปดูดิไปดูดิ
กูยืนละ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
ไป
ล็อกล็อกล็อก
ฮะ
เอ้า
ไม่เรือยาง ไอ้ถ้าเรือนั้นอย่าเอาไป
อ๋อ
เรือยางล็อกปะ
ล็อกล็อกล็อก
ล็อกไหม
กดแม่งเลยดิกดได้กดได้
ล็อกล็อกล็อกเรือยางล็อก
กดยังไงอะ
เหมือนเดิมใช้เหมือนกันวิธีเปิดเอายัง
ไม่ได้อุปกรณ์มา
เอาไปติ๊ดนั่ง
เนี่ย ไม่มีอุปกรณ์แน่
ไปหันไปนะ
ไม่เป็นไร
ไอ้บุ๊นำบุ๊
ไปไป ถ้าทำไมมันเอามาล็อกไว้กลางทะเลเลยวะ
ไม่มีที่เก็บของแน่เลยเอามาซ่อนไว้ไอ้เหี้ย
เออว่ะแม่งอาจจะของดีก็ได้นะ ยิงให้ระเบิดดีไหม
นี่มันโจรสลัดนี่หว่า
<laughs> เหี้ยไปชุดเหี้ยติ๊ดอยากได้อะ
เออ
เราออกมาไกลไปว่ะ เอาไปไหน เตรียมอย่างเดียวเตรียมซื้อถังน้ำมันเพิ่ม ถังน้ำมันถังนึงเท่าไหร่วะ
ต้อง
500
500
มันไกลไกลเหรอวะ
เหี้ย ไกลไกลก็ข้างล่างอ่ะแถวแถว Z มันมีตั้งแต่ Z 4 Z 3 Z 2มันจะมีเรือ
โอ้โห
โอ้โหเย็ดเค
ต้องไปแวะเติมน้ำมันข้างล่างไง
แวะ A4 ก่อนเนี่ย
A4 เออ
เย็ดเคทำไมมึงไม่ซื้อรถแล้วขับไปตรงนั้นก่อนวะ
ไอ้เหี้ยถ้ามันเรืออยู่กลางทะเล ไอ้เรืออับปางอ่ะ
แซดสี่เลยวะไกลสัตว์อะ
อืมใช่ ถ้าสี่มีบ้านอย่างใหญ่นะ บ้านบาคานะ SVP
เออ
เนี่ยซ้ายมือก็มีเนี่ยใช่ป่ะ
ประภาคาร อันเนี้ยไอติ่งเนี้ย A4 ประภาคารเนี้ยไอเซิร์ฟก่อนหน้าเนี้ยเป็นบ้าน
อืม
ไอก่อนล้างก็เป็นบ้าน
ที่ไอ้พวกเบลิเฟอร์มาสร้างไว้เปล่า
ไอ้ Z4 ที่มันเป็นเกาะเดียวๆที่มันมีทางสีขาวๆเข้าไปนั่น เป็นคาอะไรวะข้าง
ไอ้ที่บอกมีบ้านอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านคืออันล่างสุดเว้ยที่เป็นสีส้มๆนะเกาะล่างสุดอ่ะ
ก็นั่นแหละ
โอ้ยเหี้ยนั่นบ้านคนใหญ่เลย
อ่ามีบ้าน
ไม่ไอ้เกาะที่อยู่
มาก
อุ้ยเหี้ยประภาคารบ้านเบลอเลยสัตว์
เฮ้ยระวังมันสอยนะ ก็ใช่ไงรอมันสอยนะ sniper อะ
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
เก็บปืนก่อน
เดี๋ยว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 
บีบแต่แล้วเหรอ
มึงทักเรื่องกูอย่ายายบีมเลย
มีแต่ด้วยเหรอวะเรือ
<laughs>
เรามาสร้างบ้านพักตากอากาศกันที่เกาะไอ้นี่ไหม
เออเออน่าสนนะ
Z4 ไอ้เนี่ย Z49 อะ
ไอสัตว์นี่
กูว่าไม่ได้ต่างอะน่าจะยิงกันทั้งวัน
ผมคิวที่ไหน
<laughs>
แซดสี่ล่างสุดอะมีบ้านแล้ว
ไม่ Z49 Z49
อ๋อเอออันนั้นว่างมั้ง ไอ้เหี้ยสร้างเกาะเล็กเนี่ยไอ้เหี้ยยิงกับบ้านใหญ่แหละ
อะไรลอยอยู่ข้างหน้าวะติ๊ดดูดิ
ไหนวะ
เนี่ย
เรือคว่ำอะ
เรือ เรือสร้างเรือ
เฮ้ย ก็มีเรือเอาเลย
สร้างเรือ
โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแต่บ้านใหญ่อยู่นี้นะเพื่อน
กูว่าแล้วแหละ
กูว่ามันหลับแล้วกูว่ามันหลับแล้วไอ้เนี่ย
เหรอ
เออ
อ่ะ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 
เฮ้ยแต่นี่สร้างเรือเล็กนะ
ไอ้เชี่ยบ้านแม่งสวยว่ะ
เออ มันต้องเป็นกระดงขึ้นมาเลยเว้ยเรือใหญ่อะ
รู้แต่ที่นี่ก็ใหญ่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่า ลองว่า
จะลอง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 
<laughs>
แอบแอบหลังเกาะ
เดี๋ยวนี่คือมึงจะทำอะไรกันวะเนี่ย
ไอ้ เอากระเป๋าใส่ เรือก่อน
ว่าตายยกครับแบบนี้
<laughs>
รู้ละเดี๋ยวกูเอาของออกกัน
เอากระเป๋าใส่เรือก่อน
นี่คือมึง
โอ้ย
นี่คือมึงจะทำอะไรเนี่ย
ลงไปดูของข้างใน
มันมีสมบัติไอ้แป๋งในเรือ
อ๋อตรงนี้เหรอ
ของดีเออซีโฟ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวกูดมเอ้ย
เฮ้ยเรือเอียงเรือเอียง
ดำลงไป
เฮ้ยจมแล้วมึงอะ
ไอเดีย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 
ไอ้เหี้ยคุณลิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จม
จมจม
เฮ้ย
ไอ้โดด
เฮ
จม
ลงลงล้งเออ
ย
ไอ้บุ๊มึงต้องถอดชุดเว้ยชุดมึงหนักชุดมึงอมน้
เนี่ยยืนบนนี้ก่อนไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้
ำมีกล่องสมบัติไหมเพื่อน
ไม่รู้โลยืนก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวจะ
มีกล่องอ่ะแต่ว่ากู
ขึ้นไม่ได้
มีเหรอ
ดำอยู่
ไหนดูดิไหนดูไหนดูไหน
เออนี่แหละของ
ไหนลองดูดิ
มีแต่ว่าของเดี๋ยวนะ มันไม่มีอ่ะ
แอดมินบอกว่าธรรมดา
อืม ปืนพังๆอ่ะ
ธรรมดาคืออะไรวะ
คือไม่ได้มีอะไรแบบไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
ของธรรมดา เสกดิให้เขาเสกซีโฟมาให้ดิ
คู่
เสกใส่กล่องอะ
คุยเสียเวลา
เออของกากเว้ย
ไหนดูดิ
เออเราจะได้รู้ทีอยากเห็นนะไงวะ
ต้องไปดูเรืออีกลำนึงไอ้ต้องไปดูเรืออับปางตรงไอ้แถวแซดแถวแซดอ่ะมีเรือลำใหญ่
นี่ นี่คืออะไรคิว เฮ้ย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 
เออ มันมีเรือเป็นกระดงเลยอะ
เออแม่งขึ้นมาแบบครึ่งลำเลยอ่ะ
ไอ้นั้นไม่เท่าไหร่หรอก ขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้น
ออกแล้ว
ไอ้
ไม่ได้
spacebar spacebar
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
spacebar ติด spacebar เดี๋ยวมันขึ้นเอง
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนทรายดูด
อะไร จริงปะเนี่ย
ใช่ เรียบร้อย
กำลังขึ้นนี่กำลังขึ้น
ตายเหรอ
กำลังขึ้นกำลังขึ้นนี่
กำลังขึ้นนี่
กด spacebar ไว้
เป็นป้าไว้
ไม่หรอกพลังมึงหมดเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่หมดกูเหลือ40เลย
ค้างไปเลย
เรียบร้อย บายบาย
ค้างก่อนค้าง
มันติดเชือกหรือเปล่า
เนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้ดูดจริงว่ะ ดูดจริงดูดจริงกูเห็นเลยดูดจริง
บายบาย
เล่นกับอะไรไม่เล่นเล่นกับทะเล
ดูดจริงดูดจริง
ทะเลดูชีวิต
บายบาย
เฮ้ยแฝงตายจริงเหรอ
ตายจริง
เอ้ยเต็งเลยว่ะ
จริงจริง
บายบายหมอบดีเหี้ยกูถอดของไปเป็นบนเรือเรียบร้อย
โอ้
เออเอาละขึ้นไงวะเนี่ย
มีของวะน่ะ
ไม่มี
ต้องกูปะ
ไม่ต้องไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครทิ้งอะไรอ่ะซากป่าเนี่ย
เออกูโยนทิ้ง
เฮ้ยมึงทิ้งทำไมอ่ะ
ไอ้สัสตกใจ
กูสาตกมา
ฮะ เอาอะเดี๋ยวมันเต็มอ่ะกูถอดชุดใส่ไปอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเก็บก่อน
เอาใส่กระเป๋าดีแล้วก็นั่น
เออ
ไอสัตว์
ทิ้งปลากูหมดเลยสัตว์ไป
ไอ้แปลกเกิดไอ้นี่ดิเกิด sector A4 แล้วก็วิ่งมา
ไม่ไอ้แปลกมันแกล้งตายเพราะว่ามันจะได้ไอ้นี่ไงไปก่อน
อ๋อ
มันแกล้งไม่ขึ้น กดตีค้างไว้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งให้ดู
เหย็ดเค
ตัวจมไปครึ่งนึง
<laughs>
โดนทรายดูดไอสัตว์ ไปแล้วเดี๋ยวกูไปนอนแล้ว
นี่เห็นไหม
น่า
เออ
ของจริง
เจอกัน
เออ
เจอกัน
บาย
แล้วเราจะเอา